ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับดีครับ
เป็นกรรมการวัดที่บริหารจัดการในพื้นที่
ใช่ใช่เป็น ช่วยกันคือร่วมกันนะ
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ในวัดนี้ใช่ไหมครับ
ในวัดเนี่ยคือมีอะไรก็ช่วยกัน
งานที่เป็นงานวัด
งานปี
งานปี
งานปีปิดทอง
ปิดทองวัดป่าคาจัดทุกปีเลย
ปิดทอง ใช่ ทุกปีทุกปี
ปกติจัดงานในกี่วันฮะ
ก็มันเนี่ย2 วันมันจะมักจะเป็น2 วัน
จัด2 วัน
2 วัน
งานก็มี2 วัน
มันจะเกี่ยวคาบแบบนี้เท่า ทำงานกฐิน มันกงเสาร์อาทิตย์ มันก็จะจัดต่อเนื่องไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ทีนี้มันเว้นแต่คืนหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าวันนั้นมันเป็นที่19ที่หอกฐิน
ทราบข่าวว่าปีนี้พิเศษกว่าทุกปี
ใช่
ได้ ตอนนี้นะครับศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมา
โอ้โหผมดีใจมากเลย
น้องต้นข้าว
ที่ติดต่อได้เนี่ย
ยังไงฮะ
คือดีใจที่ว่าติดต่อได้ไงคือธรรมดาจะไม่ได้อยู่แล้ว
จอง มาประชุมกรรมการประชุมลูกบ้านเนี่ยกี่เดือน
ผมไม่ได้ประชุมเลยตัดสินใจเองแล้วก็มาปรึกษาพวกทีหลัง
โอ้ เราเป็นแฟนคลับกินต้นข้าวอยู่นะ
คือเราดูแล้วว่าคนมันเรียกคนได้อะ เห็นไหมแต่ก็นอนดูทุกคืนทุกคืน แล้ววันนั้น มันยังไงก็โทรไปหาพี่แขกเนี่ย ว่าวันที่21ว่างไหม
อ๋อ อันนี้คือกี่เดือนครับที่โทรไปเนี่ย
ประมาณน่าจะร่วมๆ2 เดือน
2 เดือน
ร่วมๆ2 เดือน
ให้เขาดู ว่างวันไหน
ใช่คือเรางานเรากะไว้แล้วไง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ว่าเพราะงานเรากะที่21 20 21อ่ะ
ครับ
พอเราเลื่อนวันไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
อ๋อ
เน้นอยู่วันที่21วันเดียว
คือเหมือนวันที่ คือยังไงก็คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่ว่า
ไม่ได้ก็ไม่ได้
ใจเราเนี่ยเอียงมาที่นี่เป็นแฟนคลับ FC น้องต้นข้าวอยู่แล้ว
เต็มที่ เต็มที่เต็มที่
นะครับแต่ว่าก็ได้ใช่ไหมฮะได้คิวมาวันนี้
ได้ ได้คิวมา
กับสอนสุพรรณโชว์
ได้เดี๋ยวเราดูอยู่ว่ากระสอบสุพรรณเนี่ยอย่างเมื่อคืนยังไม่ได้เล่นเมื่อคืนหยุดคืนใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ก่อนไปเล่นอยู่นู่นน
นครนายก
ครนายก
ฮะ
แล้วก็พอดีวันนี้ก็มานี่ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปเขาขึ้น
ต่างพิษโลก
โลก
พิษโลกสองที่
นครสวรรค์
นะพิษโลกแล้วก็
สองคืนสามงาน
นครสวรรค์
ใช่ป่ะ เพราะ2 คืนที่3 งานนี่ที่จะขึ้นไปกับ สอนสุพรรณเนี่ย
หมู่ เนี่ยชาวหมู่บ้านเนี่ยมีแฟนคลับ FC น้องต้นข้าวเยอะไหมครับ
มันก็พอมีอยู่แต่ไม่รู้จะแตกตื่นอย่างที่อื่นหรือเปล่านะตรงนี้เราพูดตรงๆ
ครับ
ไม่เหมือนทั้งสุพรรณทั้งการทั้งนู้นอ่ะยอมรับผมเคยไปเที่ยวมา
ครับผม
เขาจะแตกตื่นแล้ว ค่าตั๋วค่าอะไรเขาจะเก็บเขา มันจะดีมากเลยอย่างนั้นเราอยากจะให้แบบนั้น
แต่วันนี้สมใจเราแล้วเราเป็นคือน้องต้นข้าวเป็นศิลปินในดวงใจที่เราติดตามผลงานมาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ชอบติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นไหนครับ
มัน ติดตามมันตอนที่แรกเราก็ไม่ได้ดูมากมายอะไรนะตั้งแต่ มาดูตอนสมัยที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้มันมาเหตุแท้มาตอนที่สมัยที่68
68
แล้วก็ดูมันก็มีหลายตัวอะไรมางานก็มองงานมันก็มีมาเรื่อยงานมันเข้าเรื่อยไง
อ๋อ ครับ
งานเข้าเรื่อยแล้วก็ต้องสนใจด้วยเราก็เลยต้อง
ติดตามมาจากการไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ที่เขา
ทาง YouTube ไปแหละ YouTube ไปแหละ
เขาชอบในน้ำเสียง
ใช่คือยอมรับ
เสียง
เป็นเด็กที่เสียงดีมาก
ดีมาก ชั่วโมงเนี้ย ที่ขาดหายไปตั้งแต่สมัยพุ่มพวงดวงจันทร์จนทุกวันเนี้ย เพิ่งมีมาใช่ไหม
ใช่
ที่มีเด็กมาแสดงขนาดนี้
เพิ่งจะมีมานี่แหละ เราไม่เคยเจอกับเด็กๆที่ร้องเพลงแล้วการพูดการอะไรแบบผู้ใหญ่อะ
ครับผม
นักร้องที่ว่าดังๆมาแล้ว มันมีรับงานมาไม่มีมันอย่างต้นข้าว คือขึ้นไปเวทีคนเดียวรับได้หมดอะ
โอ้คือได้หมดเลยคนเดียวทั้งโฆษก
ใช่ ใช่
ทั้งตัวตลก
ใช่
ทั้งนักร้อง
หยอกเย้ากระเท้าแย่
เล่นกันสนุกสนาน
พ่อแม่เงี้ยมัน
entertain หน้าเวทีเต็มที่เลย
ได้หมดอ่ะ เราชอบเขาตรงนี้เนี่ย
ครับผม
มันคือยอมรับว่าเขาเก่งมาก
เขาเก่งมาก
อย่างที่เราชนะเป็นร้อยๆสมัยแล้วมัน ไม่มีงานอย่างกับเขาใช่ไหมอย่างต้นข้าวเนี่ยต้นข้าวมีงานตลอด
มีงานตลอด
มีงานตลอดแล้วไม่ใช่ว่า มันไม่มีใครโปรโมทให้อย่างคนอื่น
ครับผม
นี่โปรโมทกันโดยช่อง YouTube อย่างเดียวเลย
เลยเป็นที่รู้จัก
ใช่ดิ
เอาสุดท้ายนี้อยากให้ลุงฝาก
<laughs>
FC พ่อพ่อแม่แม่ ที่ชมอยู่ในช่องเลยครับวันนี้
ก็มาเที่ยวกันเยอะๆแล้วกัน
มาเที่ยวกันเยอะๆนะ
เที่ยวกันเยอะๆเก้าอี้ไม่แพง
อย่าให้อายจังหวัดอื่น
อย่าให้ไปเที่ยวอย่าให้อายที่อื่น อำเภอบางไทร
วัดป่าคา
วัดป่าคาอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะ
โอเค
ขาย5:30
โอเคขอบพระคุณมากครับผม
ครับครับครับ
ขอบพระคุณมากครับผม จากใจกรรมการวัดนะครับแฟนคลับ FC น้องต้นข้าวดีใจมากที่ได้ คิวนะครับการแสดงของน้องมาในวันที่ 21 เพราะว่างานเขาจัด 2 วัน แต่จองคิวได้นะครับ นะได้นะครับก็ดีใจเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ ศิลปิน นักร้องลูกทุ่งนะครับน้องต้นข้าวมาร่วมแสดงนะครับวันนี้นะครับ
รุ่งเรืองฟูเฟื่องมาก็เพราะว่ารู้จักให้แบ่งใบบุญ
ทำบุญ นะครับทำบุญ เก้าอี้ทั้งหมด
บุญกราบพระรัตนตรัยใจสุขยิ่งบุญสร้างสิ่งเป็นบุญหนุนรักษา
1,600 ตัวนะฮะ สวัสดีครับผม 600 ตัว
บุญที่ให้ใจที่หอมพร้อมเมตตา กุศลชีวาพาชื่นบาน
ใครอยากยืนก็ยืนใครอยากนั่งก็นั่งนะฮะเนี่ยนั่งก็ 60 คะแนนเนาะ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้ฝ่ายพิธีกรก็ เป็นลูกศิษย์ของวัดประคาแต่ส่วนมากมันจะหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมด
เรียบร้อยแล้วพี่เรียบร้อยแล้ว
นานทีจะมีจะมารวมกันสักครั้งเดิมเอาวันนี้ก็มารวมตัว ช่วยวัดกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะได้สลับเสียง
อ๋อกรรมการช่วยกัน
เป็นเสียงของโคศกใจเพชรโคศกเสียงเพชร ราบธนวัฒน์
กรรมการช่วยกัน
เชิญครับ
เอาบรรยากาศหน้างานครับทุกคนตอนนี้เริ่มขายเก้าอี้กันแล้วนะฮะ
อากาศดีวันนี้
อ๋อนี่อากาศดี
ขอบคุณนะครับ ที่ผมได้พูดแล้วเมื่อวาน
เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย
นี่แหละโฆษกชั้นครู
อ๋อเริ่มหนาวนะ
นะโฆษกชั้นครู
ลมเย็นนะเนี่ยวันนี้ลมเย็นมากเนี่ย
เป็นพิธีกร
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
นะพระนะและคนล้วนรู้จัก
ฮะ
อาจารย์อุทัยเข็มเพชรพูดในหลักวิชาการ
อ๋อ นี่ฮะ เนี่ยลุงคนเนี้ยเป็นคนประสานงานนะครับให้น้องต้นข้าวมาแสดงที่วัดป่าคา
มือเอื้อม นะและเอ่ยอ้า ใบหน้าปฏิสันถาร พระนาใช้และไหว้วานไม่เลือกงานไม่เกี่ยงอ่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อาจารย์อุทัยเข็มเพชร นะทำงานเพื่อ
ยังไงฮะ
ช่องนี้เคยดูอยู่
ศาสนา
โอ้
ถือเสียงว่านะต้องมา
ดูเยอะเลยครับผม
เนี่ยช่องนี้เคยดูอยู่บ่อย
ก่อน
มานาสตอรี่
เรื่องศาสนาต้องมา
ตาม
อ๋อ
ก่อน
มาเนี่ย
ได้ดีเพราะจีวร
จำเลยใช่ไหม
เคยดูอยู่บ่อย
นี่แหละมานาสตอรี่ไปทุกงาน
อนุศาสนาจารย์ได้ยกย่อง
ใครเฮียหมูด้วยหมูก็ดูประจำ
อาจารย์อุทัย
ฮะ
ดูอยู่บ่อยเลย
เข็มเพชร
เพราะดูทุกวันไว้จริงดูทุกวัน
ศิษย์ใต้ร่มบารมีธรรม
ฮะ
ไม่รู้มันติดมาได้ยังไง
ฮะ
ติดไปโดยปริยายเนี่ยฮะ
เพชรมันแพงกว่าทรัพย์
วันไหนไม่ดูคอนเสิร์ตต้นข้าวเป็นยังไงไม่ดูไลฟ์สดเนี่ย
ก่อนจะมีทรัพย์มันต้องมีเพชร แต่ที่แน่ๆมันจำไม่ได้
คือเราดูไลฟ์สดอย่างเดียวคือไม่ได้ตามไปที่อื่นไง
อ๋อ
ขับรถไม่ค่อยไหวไปไกลเราไปไม่ไหว
นะศิษย์ใต้ร่มบารมีธรรมนะครับนะหลวงพ่อเจริญเขมโก
ถือว่าวันนี้เราจ้างเป็นกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ที่ประชุมอนุมัติให้มาแสดงที่บ้านเลยแถวในวัดเลย
นั่นแหละ
เพราะนะครับนะท่านพระครูกัลยาณคุณาภรณ์หลวงพ่อเจริญเขมโก
นี่คือเสียงกรรมการวัดนะ แฟนคลับ FC น้องต้นข้าวนะฮะ
อดีตเจ้าคณะ
ยอมรับเก่งมาก
อำเภอบางไทรฝ่ายธรรมยุทธ์ ท่านอาจารย์อุทัยเข็มทรัพย์นะท่าน นะได้ปฏิบัติธรรมเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางไทร นะสมัยที่ท่านนะครับนะเขาเรียกห่มจีวร
อยู่ปทุม
นะถือว่าเป็นนะครับนะโฆษกชั้นครู
ใช่ ผมวิ่ง
นะสายทางศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
หลายงานแล้ว วิ่งไปทุกเวที แต่เขามาจากเชียงราย
นะผมก็ไม่มีอะไรมาก นะก็เชิญนะครับนะมา
ใช่
ปิดทองนะไหว้พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพุทธชยมงคลองค์ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
และบูรพาจารย์อดีตเจ้าวาด
เอาดีครับบรรยากาศหน้างานครับทุกคน
และก็ขอนากราบเรียนนะพี่น้อง
เก้าอี้พันกว่าตัวครับวันนี้
นะขอเพียงแค่ 60 บาท นะมีแบงค์ปีกมีแบงค์ย่อยนะคอยทอนคอยแลกคอยแตก ไม่ว่าจะเป็นสถานลานนาบุญนะที่มีทอง
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ